ท่ามกลางแสงไฟนีออนที่สว่างจ้าและเสียงจอแจของผู้คนที่สนามบินสุวรรณภูมิในยามเช้าผู้โดยสารนับพันเดินขวักไขว่ด้วยความเร่งรีบมุ่งหน้าสู่ปลายทางที่แตกต่างกันหนึ่งในนั้นคือคุณอุศนีเศรษฐีนีวัยกลางคนผู้มีทรัพย์สินมหาศาลและชื่อเสียงในวงสังคมชั้นสูงเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรูห่อหุ้มร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้านาฬิกาโรเล็กที่ข้อมือสะท้อนแสงจับตาทุกสายตาที่เหลียวมอง ขณะกำลังเดินผ่านโถงผู้โดยสารขาออกคุณอุศนีก็สะดุดสายตาเข้ากับภาพหนึ่งที่ทำให้เธอเบ้ปากอย่างดูแคลนพระสงฆ์ชรารูปหนึ่งนั่งสงบอยู่บนเก้าอี้ไม้ตรงมุมเงียบของสนามบินอุศนีย่นจมูกอย่างรังเกียจแล้วพูดเสียงดังโดยไม่สนใจผู้คนรอบข้าง สนามบินนะคะไม่ใช่วัดนี่มันที่สำหรับคนเดินทางไม่ใช่พวกขอทานในผ้าเหลือง เสียงหัวเราะเยาะของเธอดังลอดหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า สีขาวสะอาดขณะที่ผู้คนรอบข้างเริ่มหันมามองด้วยความอึดอัดบางคนส่ายหัวด้วยความไม่พอใจแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร พระชรายิ้มบางๆโดยไม่กล่าวตอบท่านเพียงแค่พนมมือให้เธออย่างสงบแม้จะถูกดูหมิ่นอย่างโจ่งแจ้ง ทันใดนั้นเองเครื่องบินไฟล์ของคุณอุศนีก็ถูกประกาศเลื่อนออกไปด้วยเหตุขัดข้องด้านเทคนิคเสียงตามสายแจ้งผู้โดยสารให้รออย่างไม่มีกำหนดความหงุดหงิดและโกรธเกรี้ยวเริ่มแผ่ซ่านทั่วใบหน้าที่ฉาบด้วยรองพื้นราคาแพงของเธอ ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ฉันเสียเวลาหลายล้านเพราะพวกคนไร้ความสามารถเธอตะโกนเสียงดังลั่นขณะยืนโวยวายกับเจ้าหน้าที่การบิน ทว่าในวินาทีนั้นเองร่างของเธอก็สั่นไหวด้วยความเวียนหัวอย่างรุนแรงก่อนที่ร่างจะทรุดฮวบลงกลางโถงสนามบินโดยไม่ทันตั้งตัวผู้คนแตกตื่นพนักงานรีบรุดเข้ามาดูแลแต่คุณอุศนีกลับรู้สึกได้ว่าตัวเองขยับไม่ได้ราวกับมีพลังบางอย่างกดเธอไว้กับพื้น เธอนอนอยู่ตรงนั้นหายใจหอบทีเหงื่อไหลอาบขมับมือสั่นอย่างควบคุมไม่ได้และในจังหวะที่ลืมตาขึ้นเธอก็เห็นพระรูปเดิมเดินเข้ามาหา พระชรานั้นไม่พูดอะไรเพียงแต่ยื่นฝ่ามือออกไปเบื้องหน้าเธอสายตาท่านนิ่งสงบแต่แฝงด้วยความเมตตาอันลึกซึ้ง ท่านช่วยฉันด้วยเสียงเธอเบาแทบไม่เป็นเสียงร่างที่ทรงพลังเคยเชิดหน้าสูงต้องนอนอยู่บนพื้นอย่างไร้ศักดิ์ศรีน้ำตาร่วงเผาะด้วยความอับอายและหวาดกลัว พระชราก้มลงช้าๆย่อตัวนั่งใกล้ร่างของเธอแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย สิ่งที่โยมประสบไม่ใช่คำสาปหรือเวรกรรมจากใครแต่เป็นผลของใจที่วางผิดทางเมื่อใจดูถูกผู้อื่นก็เหมือนปลูกเมล็ดแห่งความทุกข์ลงในใจตัวเอง คำพูดนั้นไม่ได้ดังลั่นแต่กลับดังก้องในหัวคุณอุศนีราวกับเสียงจากที่สูง ไม่ถึงห้านาทีหลังจากนั้นเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นเธอสามารถขยับตัวได้อีกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์และทันทีที่ลุกขึ้นได้เธอก็คุกเข่าลงต่อหน้าพระรูปนั้นน้ำตาไหลรินอย่างไม่อายใคร ขอขมาด้วยเจ้ากะหนูผิดไปแล้ว บรรยากาศรอบข้างเงียบงันทุกสายตาจับจ้องภาพหญิงผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงสังคมกำลังกราบลงแทบเท้าพระผู้สงบเย็นไม่มีใครหัวเราะไม่มีใครถ่ายคลิปมีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความรู้สึกลึกซึ้ง พระชรามองเธอด้วยสายตาอ่อนโยนท่านไม่พูดอะไรอีกเพียงพยักหน้าเบาๆแล้วลุกขึ้นเดินจากไปอย่างสง่างาม แต่เรื่องยังไม่จบเพียงแค่นั้นเพราะเมื่อคุณอุศนีลุกขึ้นจากพื้นเธอกลับพบว่า เธอกลับพบว่าผู้คนรอบข้างที่เคยมองเธอด้วยสายตาชื่นชมหรือเกรงขามกลับเบือนหน้าหนีบางคนแม้ไม่ได้พูดอะไรแต่แววตาก็เต็มไปด้วยความผิดหวังราวกับว่าภาพลักษณ์ที่เคยสูงส่งของเธอได้แตกสลายลงตรงนั้นไม่มีใครมองเธอเป็นเศรษฐีนีผู้มั่งคั่งอีกต่อไปมีแต่สายตาที่มองผ่านราวกับเธอเป็นเพียงหญิงชราคนหนึ่งที่เพิ่งตื่นจากความฝันอันหลอกลวงของตนเอง คุณอุศนียืนเงียบงันใจเธอเต้นแรงแต่ไม่ใช่ด้วยความโกรธอย่างที่เคยเป็นหากแต่เป็นความสับสนความเจ็บปวดและความรู้สึกอ่อนแรงที่ทะลักเข้ามาพร้อมกันเหงื่อยังคงซึมตามไรผมมือเธอยังสั่นแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัวหากเป็นเพราะบางอย่างในใจเธอเริ่มเปลี่ยนแปลงโดยไม่ทันตั้งตัว เธอเดินกลับไปที่เก้าอี้ว่างตรงมุมหนึ่งของสนามบินนั่งลงโดยไม่พูดอะไรไม่มีโทรศัพท์ในมือไม่มีกระเป๋าหรูมาวางข้างกายมีเพียงความว่างเปล่าที่ก่อตัวขึ้นภายในความรู้สึกอึดอัดที่เคยมีต่อผู้อื่นกลับกลายเป็นความรู้สึกอึดอัดในใจของตัวเอง ภาพของพระชรายังชัดเจนอยู่ในสายตาสายตาที่ไม่โกรธไม่ตำหนิแต่เต็มไปด้วยเมตตารอยยิ้มของท่านไม่ได้หวังจะสั่งสอนแต่กลับปลุกให้เธอตื่นขึ้นจากอัตตาอันหนาแน่นที่ก่อร่างมาทั้งชีวิต ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นเลขหมายจากผู้ช่วยส่วนตัวซึ่งเธอไว้ใจที่สุดปรากฏบนหน้าจอเมื่อรับสายเธอได้ยินเสียงที่แฝงด้วยความร้อนรน คุณอุศนีคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะบริษัทที่คุณลงทุนร่วมกับพันธมิตรในฮ่องกงมีข่าวว่าโดนสอบเรื่องทุจริตทางบัญชีตอนนี้หุ้นร่วงลงมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เธอแทบจะปล่อยโทรศัพท์หล่นจากมือใจเต้นแรงราวกับลมหายใจถูกดึงออกไปทั้งร่างเรื่องราวทางการเงินของเธอที่เคยมั่นคงอย่างหินผากลับกลายเป็นสิ่งที่สั่นคลอนได้ในพริบตาเดียว เธอลุกขึ้นอย่างเงียบๆเดินไปยังห้องน้ำภายในสนามบินล้างหน้าล้างตาโดยไม่สนใจเมคอัพที่ไหลเยิ้มเธอมองตัวเองในกระจกภาพของหญิงมั่งคั่งหญิงผยองกลับไม่ปรากฏในเงาสะท้อนนั้นมีเพียงใบหน้าซีดเซียวของผู้หญิงที่เพิ่งผ่านแรงกระแทกจากสิ่งที่มองไม่เห็นมาก่อน เธอพึมพำเบาๆกับตัวเอง นี่คือผลของใจที่วางผิดทางงั้นหรือ คำของพระชรายังคงสะท้อนก้องไหนๆแล้วจู่ๆเธอก็นึกขึ้นได้ว่าเธอไม่รู้ชื่อไม่รู้ว่าท่านมาจากวัดใดและไม่รู้จะหาเจอได้อย่างไรหัวใจเธอเริ่มปวดร้าวอย่างแปลกประหลาดไม่ใช่เพราะสูญเสียเงินทองแต่เพราะรู้สึกเหมือนเสียโอกาสที่จะได้ขอคำแนะนำจากผู้ที่แท้จริงแล้วอาจช่วยชี้ทางชีวิตให้เธอได้ หลังจากออกจากห้องน้ำเธอกลับไปยังจุดที่พระชราเคยนั่งอยู่มันเป็นเก้าอี้ไม้ธรรมดาไม่มีสิ่งใดพิเศษไม่มีร่องรอยใดที่บ่งบอกว่าท่านเคยอยู่ตรงนั้นแต่ในใจเธอรู้ดีว่าท่านเคยอยู่และท่านได้เปลี่ยนแปลงบางอย่างในเธอไปแล้ว คุณอุศนีนั่งลงตรงเก้าอี้ตัวนั้นหลับตาหายใจลึกและปล่อยใจให้นิ่งลงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีราวกับเธอกำลังฝึกเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างที่ไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงก่อนที่เธอจะลืมตาขึ้นอีกครั้งและพบว่ามีหญิงสาวชาวต่างชาติคนหนึ่งนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามหญิงสาวยิ้มให้เธอก่อนจะพูดภาษาอังกฤษอย่างช้า หาหะ You were sitting there so still และ you were meditating คุณอุศนียิ้มกลับอย่างอ่อนโยนเป็นรอยยิ้มที่ไม่มีการเสแสร้งเหมือนเคย I think I was หญิงสาวพยักหน้าแล้วเดินจากไปทิ้งให้คุณอุศนีนั่งอยู่กับความเงียบอันสงบ เธอล้วงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งไม่ใช่เพื่อโทรหาโบรกเกอร์หรือผู้จัดการทรัพย์สินแต่เพื่อค้นหาอะไรบางอย่างที่เธอไม่เคยคิดจะสนใจมาก่อน วัดสงบใจกรุงเทพ นิ้วเธอกดค้นหาอย่างตั้งใจรายชื่อวัดต่างๆปรากฏขึ้นมากมายแต่ไม่มีชื่อใดที่เกี่ยวข้องกับพระชรารูปนั้นเลยอย่างไรก็ตามเธอรู้ดีว่าการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการพบพระรูปเดิมแต่เริ่มจากหัวใจที่เปิดรับในวันนี้ต่างหาก เสียงประกาศเที่ยวบินใหม่เด้งขึ้นพร้อมกับแจ้งว่ามีที่นั่งว่างให้เธอขึ้นเครื่องได้อีกครั้งแต่คราวนี้เธอไม่ได้รีบร้อนเหมือนก่อนไม่ได้โวยวายไม่ได้ตำหนิใครเธอเพียงแค่ลุกขึ้นหยิบของขึ้นบ่าแล้วเดินไปยังเกตอย่างสงบ ขณะที่เดินผ่านร้านขายของที่ระลึกดวงตาเธอสะดุดเข้ากับสร้อยลูกประคำไม้ธรรมดาเส้นหนึ่งในตู้กระจกมันไม่มีเพชรไม่มีทองไม่มีแบรนด์ใดประดับแต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้เธอหยุดมองอยู่นาน มือของเธอเอื้อมไปสัมผัสกระจกใสเบื้องหน้าอย่างไม่รู้ตัวความรู้สึกบางอย่างอบอวลขึ้นมาในใจมันไม่ใช่ความอยากได้เหมือนเวลาเห็นกระเป๋าหรูรุ่น limited แต่เป็นความสงบแปลกประหลาดราวกับสร้อยลูกประคำเส้นนั้นมีพลังบางอย่างที่เรียกเธอด้วยเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เธอหันไปหาพนักงานขายหญิงวัยกลางคนที่ยืนอยู่ข้างตู้พร้อมเอ่ยถามเบาๆด้วยน้ำเสียงที่นุ่มลงกว่าที่เธอเคยใช้กับใครมานาน สร้อยเส้นนี้เท่าไหร่คะ พนักงานยิ้มบางๆก่อนจะหยิบสร้อยออกมาใส่กล่องกำมะหยี่สีเทาแล้วกล่าว ไม่แพงหรอกค่ะเส้นนี้ทำจากไม้โพที่ปลูกหน้าวัดโบราณทางเหนือของเชียงใหม่พระอาจารย์ที่วัดท่านนำมาเจิมไว้ก่อนส่งมาให้ร้านนี้ค่ะ คุณอุศนีพยักหน้าโดยไม่ถามต่อเธอยื่นบัตรเครดิตออกมาแต่แล้วกลับชะงักอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเปลี่ยนใจล้วงเงินสดจากกระเป๋าสตางค์หนังจระเข้แทนเธอไม่รู้ว่าทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้นแต่ลึกๆแล้วเธอรู้สึกว่าการใช้เงินสดในครั้งนี้เหมือนกับการแสดงความเคารพบางอย่างเล็กๆแต่สำคัญ เมื่อรับกล่องใส่สร้อยมาเธอเปิดออกช้าๆแล้วหยิบสร้อยลูกประคำขึ้นมาแตะหน้าผากเบาๆอย่างที่เธอเคยเห็นแม่เธอทำเมื่อตอนยังเด็กแต่เธอไม่เคยใส่ใจในเวลานั้น ภาพวัยเด็กผุดขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งใจเสียงแม่เธอที่เคยพร่ำสอนให้เธอใจเย็นให้อภัยและทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์กลับดังชัดเจนขึ้นมาในห้วงความทรงจำเธอจำได้ว่าเคยหัวเราะเยาะความเชื่อของแม่เคยพูดว่าความดีไม่มีผลทางธุรกิจแต่ตอนนี้ในหัวใจที่เพิ่งผ่านการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่คำพูดของแม่กลับมีน้ำหนักมากกว่าทุกตัวเลขในบัญชีธนาคาร เธอเดินจากร้านไปอย่างเงียบๆมองกล่องเล็กในมือราวกับมันคือของมีค่ามากกว่าทองเธอหยุดยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ตระทางเดินก่อนถึงเกตมองภาพสะท้อนของตนเองอีกครั้งคราวนี้เธอค่อยๆสวมสร้อยลูกประคำไว้ที่ข้อมือด้านซ้ายไม่ใช่เพื่อโชว์หรือเป็นเครื่องประดับแต่เพื่อเตือนใจตัวเอง เสียงประกาศให้ขึ้นเครื่องดังก้องไปทั่วบริเวณเธอเดินไปยังประตูเกตด้วยท่าทีสงบนิ่งไม่แสดงอาการรีบร้อนหรือหยิ่งผยองอย่างที่เคยทำเจ้าหน้าที่หญิงตรงทางเข้าเกตยิ้มทักเธออย่างสุภาพและคุณอุศนีก็ยิ้มตอบกลับไปเป็นครั้งแรกอย่างจริงใจ ระหว่างเดินเข้าสู่เครื่องบินเธอผ่านที่นั่งของผู้โดยสารหลายคนบางคนกำลังยุ่งอยู่กับโทรศัพท์บางคนกำลังหลับและบางคนก็กำลังมองออกไปยังท้องฟ้าเบื้องนอกทุกคนเหมือนต่างก็มีเรื่องราวในใจไม่ต่างจากเธอเพียงแต่ไม่มีใครรู้ว่าระหว่างทางชีวิตของพวกเขาจะมีจุดเปลี่ยนใดแทรกเข้ามาเมื่อไหร่ เมื่อเธอได้นั่งลงบนที่นั่งริมหน้าต่างเธอก็วางกล่องสร้อยไว้ในกระเป๋าหน้าตักแล้วหันหน้ามองออกไปข้างนอกท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากฟ้าจางเป็นทองอ่อนๆแสงอาทิตย์ยามเช้าแผ่กระจายทั่วรันเวย์เหมือนผืนผ้าไหมสีทองที่ทอดตัวอยู่ในชั้นบรรยากาศ ขณะที่เครื่องบินเริ่มเคลื่อนตัวช้าๆความคิดในหัวเธอก็พลันเงียบลงเหลือเพียงความรู้สึกสงบที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นเธอไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางที่กำลังมุ่งหน้าไปนั้นจะพาเธอไปพบอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่คือเธอไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไป เสียงกัปตันประกาศเรื่องความสูงและสภาพอากาศว่ามาแต่เธอแทบไม่ได้ฟังสิ่งที่เธอได้ยินชัดเจนกว่ากลับเป็นเสียงลมหายใจของตัวเองกับเสียงหัวใจที่เต้นอย่างเป็นจังหวะปกติไม่มีความโกรธไม่มีความเร่งรีบมีแต่ความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่ต้องมีใครรู้ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น เมฆสีขาวลอยเคลื่อนผ่านหน้าต่างเธอเอื้อมมือแตะสร้อยลูกประคำเบาๆแล้วหลับตาลงอย่างช้า หาหะ ขณะที่ความคิดลอยวนไปถึงพระชรารูปนั้นเธอก็รู้สึกบางอย่างที่คุ้นเคยกลิ่นหอมอ่อนของดอกไม้ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรแต่เธอมั่นใจว่าไม่ได้มาจากบนเครื่องบินและไม่ได้มาจากน้ำหอมใดๆมันเป็นกลิ่นที่คล้ายกับที่เธอเคยได้กลิ่นในตอนเด็กยามแม่เธอกราบพระตอนเช้า เธอลืมตาขึ้นช้าๆมองไปรอบตัวทุกอย่างดูปกติไม่มีใครแสดงอาการแปลกประหลาดทุกคนยังนั่งอยู่ในที่ของตนเองแต่อะไรบางอย่างในอากาศได้เปลี่ยนไป หัวใจของเธอเบาลงเหมือนมีใครบางคนกำลังคอยดูแลอยู่แม้จะไม่มีตัวตนให้เห็น เมื่อเครื่องบินลงจอดที่สนามบินเชียงใหม่แสงแดดยามสายส่องลอดหน้าต่างกระทบใบหน้าเธออย่างแผ่วเบาคุณอุศนีก้าวลงจากเครื่องด้วยจิตใจที่แปลกไปจากเดิมมากนักรอยยิ้มของเจ้าหน้าที่สนามบินรอยยิ้มของคนขับรถแท็กซี่ริมถนนกลับทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาดไม่ใช่เพราะว่าเธอมีเงินหรือเพราะใครรู้ว่าเธอเป็นใครแต่เป็นเพราะครั้งแรกในชีวิตเธอรู้สึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์อย่างแท้จริง เธอเรียกรถสองแถวให้พาไปยังวัดเล็กๆที่ปรากฏในรายชื่อบนหน้าจอโทรศัพท์วัดป่าแห่งหนึ่งกลางหุบเขามีพระเพียงไม่กี่รูปและไม่ใช่วัดที่ใครนิยมไปถ่ายรูปหรือทำบุญโชว์ในโซเชียลทว่ามีอะไรบางอย่างเรียกเธอให้ไปที่นั่นราวกับพลังลึกลับที่มองไม่เห็น เมื่อไปถึงเธอลงจากรถอย่างเงียบๆพร้อมกับสร้อยลูกประคำที่ยังอยู่บนข้อมือขณะเดินผ่านทางเดินกรวดเข้าสู่เขตวัดเสียงนกร้องเสียงลมพัดผ่านใบไม้เสียงกระดิ่งลมเบาๆทำให้เธอเหมือนหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่งโลกที่ไม่มีแบรนด์ไม่มีบัญชีธนาคารไม่มีชื่อเสียงมีเพียงตนเองกับความจริง พระอาวุโสรูปหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ถ้าลืมตาขึ้นเมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ไม่ได้ถามว่าเธอเป็นใครหรือมาจากไหนเพียงแค่ยิ้มและพูดเบา หาหะ ในที่สุดก็กลับมาหาตัวเอง คำนั้นทำให้หัวใจเธอสั่นสะท้านเธอทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าต่อหน้าท่านน้ำตาไหลเงียบๆโดยไม่รู้ตัวไม่ใช่เพราะเศร้าเสียใจแต่เพราะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านหลังจากหลงทางมาทั้งชีวิต หลวงตาเจ้ากระหนูเคยดูถูกพระรูปหนึ่งที่สนามบินหลวงตาคิดว่าท่านจะให้อภัยหนูไหมคะ พระชรายิ้มอย่างเมตตาคนที่เดินในความมืดยังมีแสงสว่างได้ถ้าเขายอมเปิดตาคนที่ล้มลงก็ลุกขึ้นใหม่ได้ถ้าเขาไม่ยอมแพ้เพราะไม่เคยโกรธไม่เคยถือโทษใครแต่ท่านอยากให้โยมหยุดโกรธตัวเองก่อน คำพูดนั้นเหมือนสายลมที่พัดพาความหนักอึ้งทั้งหมดในใจเธอออกไปเธอพนมมือแนบอกหลับตาแน่นก่อนจะกล่าวคำขอขมาออกมาอย่างอ่อนน้อมน้ำเสียงของเธออ่อนลงกว่าที่เคยเป็นมาทั้งชีวิต ในวันนั้นเองคุณอุศนีตัดสินใจพักอยู่ที่วัดนั้นไม่มีกำหนดไม่มีใครรู้ไม่มีข่าวไม่มีการแชร์ในสื่อใดๆเธอซักผ้าเองกวาดลานวัดหุงข้าวถวายภัตตาหารอย่างเงียบๆชีวิตที่เคยวุ่นวายกับตัวเลขและภาพลักษณ์กลับกลายเป็นชีวิตเรียบง่ายที่มีเพียงลมหายใจเสียงจิ้งหรีดและธรรมะจากพระเถระรูปหนึ่ง เวลาผ่านไปหนึ่งเดือนโลกภายนอกยังคงหมุนไปตามเวลาหุ้นยังคงขึ้นลงผู้คนยังคงวิ่งไล่ตามความสำเร็จแต่สำหรับคุณอุศนีโลกทั้งใบของเธอได้เปลี่ยนไปแล้วตลอดกาล วันหนึ่งเธอเดินผ่านตลาดนัดในหมู่บ้านใกล้วัดหญิงชราคนหนึ่งเรียกเธอด้วยชื่อเดิมอย่างคุ้นเคย แม่อุศนีใช่ไหมลูกจำยายได้ไหม เธอหยุดยิ้มน้ำตารื้นเพราะหญิงชรานั้นคือเพื่อนบ้านเก่าสมัยเธอยังเด็กที่เคยอุ้มเธอเล่นหน้าเรือนตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ ยายจำได้หมดเลยหนูเคยชอบกินข้าวเหนียวถั่วดำที่ยายทำตอนนั้นหนูบอกยายว่าโตขึ้นจะรวยที่สุดในโลก คุณอุศนีหัวเราะทั้งน้ำตายายหนูรวยแล้วจะแต่ไม่ใช่แบบที่เคยเข้าใจรวยแบบที่หัวใจมันเบา ยายยิ้มทั้งน้ำตาเช่นกันก่อนจะเอื้อมมือมาแตะข้อมือของเธอเบาๆนี่แหละลูกรวยของจริงไม่ใช่เงินทองแต่เป็นใจที่รู้จักให้อภัยรู้จักสำนึกและรู้จักพอ บ่ายวันนั้นเธอกลับมานั่งใต้ต้นโพในวัดมองแสงแดดลอดผ่านใบไม้เสียงธรรมชาติยังคงดังเหมือนเดิมแต่วันนี้เธอได้ยินมันชัดเจนขึ้นกว่าที่เคย เธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดกล้องหน้าแล้วมองดูใบหน้าของตัวเองที่สะท้อนอยู่ในจอหน้าสดไม่มีเครื่องสำอางไม่มีความห่วงภาพลักษณ์มีเพียงดวงตาคู่เดิมที่วันนี้สะท้อนความอ่อนโยนแทนความหยิ่งโส เธอเปิดแอปวิดีโอแล้วกดปุ่มบันทึกครั้งแรกในรอบหลายปีแต่ครั้งนี้ไม่ใช่วิดีโอของการประชุมการอวดบ้านหรูหรือรถราคาแพงหากเป็นวิดีโอที่เธอพูดเพื่อตัวเองและส่งต่อไปยังผู้คนที่เธอเคยมองข้าม สวัสดีค่ะฉันชื่ออุศนีฉันเคยคิดว่าความสำเร็จคือชื่อเสียงเงินทองและการอยู่เหนือคนอื่นแต่วันนี้ฉันรู้แล้วว่าความสำเร็จแท้จริงคือการได้เป็นคนธรรมดาที่รู้จักผิดรู้จักขอขมาและรู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนจะสายเกินไป วิดีโอนั้นกลายเป็นไวรัลไม่เพราะเธอเป็นใครแต่เพราะมันมาจากใจที่แท้จริงของใครคนหนึ่งที่กล้าก้มลงจากหอคอยของตัวเองเพื่อมองโลกในระดับเดียวกับทุกคน และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่มีใครเห็นคุณอุศนีในข่าวธุรกิจอีกเลยแต่หากมีใครได้พบหญิงชราคนหนึ่งในวัดป่าที่ยิ้มง่ายสวมสร้อยลูกประคำและพูดคำว่าขอบคุณกับทุกลมหายใจนั่นแหละคือเธอคนที่ครั้งหนึ่งเคยดูถูกพระในสนามบินแต่กลับได้รับพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตจากความเมตตาเงียบๆที่ไม่มีใครเห็น เธอไม่ได้แค่ขอขมาเธอได้ข้ามพ้นจากชีวิตเก่ามาเป็นชีวิตที่มีค่าอย่างแท้จริง